สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Benyapa พบสะใหญ่ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/3เลขที่ 22 ค่ะ
ดิฉันนางสาวรุ่งรดาวงศ์สังเลขที่ 23ม4/3ค่ะ
วันนี้พวกเราสองคนจะมานำเสนอโครงงานเรื่องลักษณะพังผืดกล้ามเนื้อหัวใจ ในผู้ป่วยโรคหัวใจกล้ามเนื้อชนิดล้มเหลว ไม่มีภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดค่ะ ที่มีการฟื้นตัวของการบีบตัวของหัวใจค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ลักษณะพังผืดกล้ามเนื้อหัวใจในผู้ป่วยโรคหัวใจล้มเหลว ชนิดไม่มีภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด ที่มีการฟื้นตัวของการบีบตัวของหัวใจค่ะ หรือ Myocardial fibrosis in non-ischemic heart failure with improved ejection function ค่ะ เจ้าของผลงานนะคะ นายธนวิน สุขสิริวรบุตร คณะแพทยศาสตร์ สาขาวิชาอายุรศาสตร์ ภาควิชาอายุรศาสตร์ค่ะ มหาวิทยาลัยนะคะ จุฬาลงกรณ์ค่ะ ปีการศึกษา 2564 ที่มาและความสำคัญนะคะที่โรคหัวใจล้มเหลวเป็นโรคที่พบได้บ่อย และนำไปสู่ภาวะการนอนโรงพยาบาลซ้ำๆ เป็นอันดับต้นๆของโรคทางอายุรศาสตร์ค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ป่วยโรคหัวใจล้มเหลวที่มีภาวะการบีบตัวของหัวใจ ผิดปกติหรือ Heart failure with reduced ejection function ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ พบว่าเมื่อติดตามผู้ป่วยกลุ่มดังกล่าวนั้น ผู้ป่วยส่วนหนึ่งจะมีการฟื้นตัวการบีบตัวของหัวใจ ได้เป็นจึงที่น่าสนใจว่าความแตกต่างระหว่างผู้ป่วยโรคหัวใจล้มเหลว ที่มีการฟื้นตัวของการบีบตัวหัวใจนะคะ หรือ Heart failure with improved ejection function ค่ะ หรือ HF IMPEF1 กับผู้ป่วยโรคหัวใจล้มเหลว ที่ไม่มีการฟื้นตัวของการบีบตัวหัวใจค่ะ หรือ Heart failure with persistent reduced ejection function ค่ะ มีปัจจัยอะไรที่ต่างกันและอาจส่งผลต่อภาวะการฟื้นตัวหัวใจค่ะ ในปัจจุบันข้อมูลของผู้ป่วยโรคหัวใจล้มเหลวที่มีการฟื้นตัวการบีบตัวหัวใจนะคะ ยังมีข้อจำกัดค่ะ และมีการเปลี่ยนแปลงนิยามของภาวะนี้อยู่ค่ะ
วัตถุประสงค์ก็คือเพื่อหาความสัมพันธ์ของการตรวจพบหรือไม่พบพังผืดของกล้ามเนื้อหัวใจจากการตรวจวินิจฉัยด้วยเครื่องตรวจสะท้อนแม่เหล็กไฟฟ้าของหัวใจ ระหว่างผู้ป่วยโรคหัวใจล้มเหลวที่มีการฟื้นตัวของการบีบตัวของหัวใจ HFiMPEF กับผู้ป่วยโรคหัวใจล้มเหลวที่ไม่มีการฟื้นตัวของการบีบตัวของหัวใจ PHFrEF ค่ะ วิธีการพัฒนารวมถึงเครื่องมือนะคะ เก็บรวบรวมข้อมูลย้อนหลังเกี่ยวกับลั ษณะทางคลินิกของผู้ป่วย ปริมาณขนาดยาควบคุมระบบประสาทและฮอร์โมนที่ได้รับ ข้อมูลจากการตรวจหัวใจด้วยคลื่นเสียงความถี่สูง และลักษณะของพังผืดกล้ามเนื้อหัวใจ เพื่อนำไปวิเคราะห์เปรียบเทียบกันค่ะ รูปที่หนึ่งก็คือให้บริการตรวจรักษาโรคหัวใจและหลอดเลือด โดยทีมแพทย์เฉพาะทาง พร้อมอุปกรณ์ที่ทันสมัย รูปที่สองก็คือพังผืดหัวใจภัยเงียบที่ป้องกันรักษาได้แต่เนิ่นๆค่ะ กับรูปที่สามก็คือการตรวจหัวใจและคลื่นเสียงความถี่สูงค่ะ
ผลการทำโครงงานวิจัยนะคะ จากผู้ป่วยกลุ่ม HFiMPEF 79 ราย และผู้ป่วย HFiMPEF 21 ราย พบว่าตรวจพบพังผืดกล้ามเนื้อหัวใจ 29 รายค่ะ หรือ 38%และ 14 รายหรือ 67%ค่ะ ของผู้ป่วย HFiMPEF และ PHFREF ตามลำดับค่ะ โดยปริมาณของพังผืดพบต่ำกว่าในกลุ่ม HFiMPEF เทียบกับ PHFREF 3.1% กับ 8.5%ค่ะ P เท่ากับ 0.004 ค่ะ และขนาดของเวนทริเคิลข้างซ้ายในขณะคลายตัว และปริมาณพังผืดของเวนทริเคิลข้างซ้ายนั้นสัมพันธ์กับภาวะฟื้นตัว การบีบตัวของหัวใจอย่างมีนัยสำคัญ ทางสถิติผู้ป่วยโรคหัวใจล้มเหลว ที่มีการฟื้นตัวของการบีบตัวของหัวใจ มีปริมาณพังผืดในกล้ามเนื้อหัวใจเวนทริเคิลข้างซ้ายน้อยกว่า โดยขนาดของเวนทริเคิลข้างซ้ายในขณะคลายตัว ปริมาณพังผืดของเวนทริเคิลข้างซ้ายนั้น เป็นตัวแปรสำคัญที่สัมพันธ์กับการฟื้นตัวของการบีบตัวของหัวใจค่ะ
เหตุผลที่สนใจศึกษาโครงงานนะคะ ก็คือโรคหัวใจเป็นโรคที่มีผู้คนเป็นมากจะได้มีการสังเกตตัวเองได้แบบเบื้องต้นค่ะ ความรู้ที่ได้รับจากโครงงานวิจัยก็คือ ด้านการแพทย์โรคหัวใจค่ะ เอกสารอ้างอิงค่ะ
พวกเราขอจบการนำเสนอโครงงานแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ